คนสวย คนสวยกระเป๋าหาย
เฮ้ย อย่าพูดสิ
เจ็บมาก ไม่ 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 มือหนึ่งหั่นพิซซ่า
มือหนึ่งแลดูหั่นดิเละหมดเลย
เฮ้ยมันไม่ได้ง่ายนะ ไม่ได้ง่ายนะคะ มือหนึ่งหั่นพิซซ่า
มือหนึ่งแลดูหั่นดิเละหมดเลย
เฮ้ยมันไม่ได้ง่ายนะ ไม่ได้ง่ายนะคะ
โอ้
Let's go, man. Let's go, let's go, let's go. All right, man. I don't want to see the beef. <laughs> All right, guys.
เอ๊ะเซ็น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 เอาปากกาให้เอาปากกา
จะได้ จะได้ไม่ต้องใช้เลย
ได้แก้วพร้อมลายเซ็น ได้แก้วพร้อมลายเซ็น
พร้อมลายเซ็นพี่โย
ได้ ได้แก้วพร้อมลายเซ็น
อ่าเซ็นเซ็น
ลายแก้วพร้อมลายเซ็นของโย
เขียนปีด้วยเขียนปีด้วย
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ความล้ำค่าก็คือ
โยโยโย
ลายเซ็นของคุณโย
เซ็นไปที่แก้วเลย
เซ็นไปเลย ก็เซ็นไปเลยสิคะ
เขา เขาจะได้
นี่คือความ
มาแล้วเนี่ยฝากฝากตัวจริงอันนี้ฝาก
แฟนแฟนคลับ number one แฟนคลับไงบ้างคะ
อร่อยมากครับ บรรยากาศดีมาก มีเพลงฟัง โอ้โห ชื่นใจมาก
คุณคิมเบอร์ลี่คะ คุณทำหน้าอะไร อร่อยว่าว อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยครับ
เพลงเพราะไหมครับ
ซูจิ
หมดเลยอ่ะ
เพลงเพราะเพลงเพราะ
แต่รู้ไหมว่า